อีกพรรคหนึ่งกันบ้างครับวีรบุรุษนาแก่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทยเปิดนโยบายครับปฏิรูปกกต.องค์กรอิสระหรือเขาเรียกว่าหรือคุณสมบัติมหาเทพพูดแบบนี้เลยนะครับป้องกันการตอบแทนบุญคุณเสนอยุบกกต.จังหวัดครับให้กลับมาใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยและให้ตำรวจนั้นเป็นคนคุมหน่วยเลือกตั้งครับ เรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพร้อมกับแกนนำพรรคนะครับมีการแถลงเปิดนโยบายด้านการเมืองชุดที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปกรรมการการเลือกตั้งและองค์กรอิสระทุกองค์กรโดยระบุแบบนี้ครับว่าขณะนี้กฎหมายกกต.นั้นเอื้อให้กับพรรคการเมืองใหญ่ซึ่งจะเห็นได้จากการจัดเวทีปราศัยขนคนมาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่ากกต.นั้นทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นรวมทั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เข้ามาก้าวก่ายจึงเป็นองค์กรอิสระไม่จริงครับ
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเองก็กล่าวถึงการเลือกตั้งปัจจุบันนะคะก็บอกว่าเห็นความบกพร่องของกกต.จากการประกาศแนวปฏิบัติหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่เปิดให้ฝ่ายรัฐบาลลงพื้นที่พบปะประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติการห้ามช่วยงานบวชงานศพงานแต่งทั้งที่เป็นประเพณีไทยสิ่งที่กกต.รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่สุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็เป็นเครื่องมือของรัฐบาลพร้อมเสนอบอกเลยนะคะว่าต้องไปยุบกกต.จังหวัดทั้งหมดค่ะเพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์และกลับไปใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทยโดยนำตำรวจเนี่ยมาคุมหน่วยเลือกตั้งคอยจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะ
แล้วความเห็นของสมาชิกพรรคซึ่งเป็นอดีตกกต.อย่างอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรว่ายังไงนะครับนายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเสรีรวมไทยก็ชี้แจงนโยบายการเมืองปฏิรูปองค์กรอิสระสี่ข้อด้วยกันก็คือ หนึ่ง กกต.ต้องมีที่มาเชื่อมโยงประชาชนโดยเปลี่ยนกระบวนการสรรหาครับมีตัวแทนพรรคการเมืองตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลและตัวแทนฝ่ายค้านฝ่ายละสองคนจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยคนที่เคยเป็นองค์กรอิสระมีลักษณะสมบัติผลัดกันชมสองคือการกำหนดคุณสมบัติคนเป็นองค์กรอิสระที่ผ่านมามีลักษณะเหมือนมหาเทพจึงได้ข้าราชการระดับสูงที่เกษียณอายุราชการซึ่งคนเหล่านี้กว่าจะขึ้นระดับสูงก็มีการวิ่งเต้น และสามประชาชนครับสามารถตรวจสอบและถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้โดยประชาชนสามารถเข้าชื่อ หนึ่งหมื่น คนส่งประธานวุฒิสภาและสสเข้าชื่อกันไม่ใช่ให้ไปร้องกับปปช.เหมือนปัจจุบันและสุดท้ายคือต้องแก้กฎหมายกฎหมายรัฐธรรมนูญครับซึ่งกระบวนการแก้ไขกฎหมายนั้นต้องทำเสร็จภายในหนึ่งปีตั้งแต่การเลือกตั้งและเมื่อแก้กฎหมายเสร็จเนี่ยผู้ดำรงตำแหน่งเดิมต้องพ้นจากตำแหน่งโดยให้มีการสรรหาคนใหม่ในทันทีครับ